สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
สวัสดีค่ะนฤมล ล้ำเลิศสัพพัญญูค่ะ ชื่อเล่นชื่อหนูนา
ชื่อเล่นชื่อ คุณหนูนานะคะคุณหนูนาตอนนี้เรียนอยู่คอร์สอะไรคะ
คอร์ส N1 ค่ะ เป็นคอร์สที่2แล้วค่ะ เคยมาเรียนครั้งที่แล้วคอร์ส N2 ผ่านแล้วก็ต่อคอร์สนี้เลยค่ะ
ค่ะ ปกติคุณหนูนาศึกษาหรือทำงานอยู่คะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ค่ะ เป็นล่ามบริษัทญี่ปุ่นสัญชาติญี่ปุ่นค่ะ
อยู่ที่ไหนนะคะ
อยู่ที่อมตะซิตี้ระยองค่ะ บริษัทโฮเซเบะค่ะ
ค่ะ อย่างนั้นอยากทราบถึง ความรู้สึกและความประทับใจอะไรบ้างนะคะที่คุณหนูนาได้มาเรียนกับอาจารย์แบงค์ค่ะ
ความประทับใจก็ตั้งแต่ N2 ที่ผ่านมานะคะ ก็หลังจากที่ติวกับอาจารย์แล้วก็ทำให้ผ่านการทดสอบ N2 มาได้ ก็ประทับใจที่ผ่าน จากการทดสอบแล้วก็ ได้รับการกวดขันจากอาจารย์ในเรื่องของการเรียนเวลาช่วงเวลาที่เรียนอาจารย์สอนอัดความรู้ให้เยอะมากๆอะค่ะ ก็ประทับใจในความทุ่มเทของอาจารย์
ค่ะ แล้วก็ บรรยากาศในห้องเรียนเป็นไงบ้างคะรู้สึกเครียดหรือกดดันอะไรบ้างไหมคะ
บรรยากาศในห้องเรียนไม่กดดันค่ะ อาจารย์สอนด้วยความรู้สึกที่ สนุกดีค่ะ
แล้วการที่อาจารย์มีทดสอบการสอบถึง3ครั้งคุณหนูนามีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกดีมากเลยค่ะ มันเหมือนกับ ทำให้เราเคยชินกับบรรยากาศ สอบได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ ก็ได้เจอได้ลองทดสอบได้ลองสอบดูค่ะ
คุณหนูนามีอะไรฝากบอกอาจารย์แบงค์บ้างคะ
รู้สึกว่าคอร์สนี้ตั้งแต่ปลายคอร์สที่แล้วแล้วที่เห็นอาจารย์จะเหมือนจะเป็นหวัดเป็นมีไอบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มาเรียนครั้งนี้ก็เห็นอาจารย์ยังเป็นเหมือนมีไอมีเจ็บคออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฝากอาจารย์ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ เพราะรู้สึกจะสอนติดกันกินก็ไม่ค่อยเป็นเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณหนูนาค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ